หวานมาก พอ เลิก เหลือ2ลูก เก็บ แม่งคลีนยังไงวะเนี่ย หวานเจี๊ยบขนาดนี้ งง <coughs> คลีนจริงใช่ไหม พูดถึงผลไม้ มีองุ่นอยู่ในตู้เย็นนี่นา ลืม เลย ลืมไปเลย จะได้เอาออกมากิน ลืมไปเลย ลืมไปเลยแบบลืมแบบลืมเลยอ่ะ เรามีเกี๊ยวอยู่นี่ โอ้ยตู้เย็นหนีบมือ หนีบมือได้ยังไง จบเลอะเลอะอีก ทำหก นั่นเลอะแขนด้วยเอาเข้าไป โอเคเลอะหมดแล้วตอนนี้38ยัง อีก2นาที แป๊บหนึ่งนะ ต้มไข่อยู่แล้วก็ ว่าจะกินหมดไหมเนี่ย อิ่ม อิ่มอ่ะ ตายแล้ว โอ้ยตายแล้ว มาแล้ว โอ้ลืมเปิดแอร์ก็ว่าทำไมมันร้อนขนาดนี้เนาะ เบลองงไปหมดแล้วแป๊บนึงนะ แล้วฉันเปิดไฟอะไรทิ้งไว้เต็มห้องเลย นะเปิดม่านก่อน รวนแล้ว กรุงเทพร้อนไหม วันนี้แดดไม่แรงนะ วันนี้แดดไม่แรงอุ้ย38แล้ว เจียวยำ เดี๋ยวรอเอา ไข่ต้มใส่ อร่อย รอไข่ต้มใส่เพิ่ม อิ่มแล้วเนี่ย มันอิ่มเร็วจัง เออเชียงใหม่น้ำหายท่วมหรือยังอ่ะ เห็นเชียงใหม่น้ำท่วมนี่น้ำลดแล้วยัง มาและไข่ฉัน น้ำเต็มเลยเชียงใหม่ เออ เห็นวัดที่เราไปประจำอ่ะ น้ำท่วม ก็เลยงงไงว่าเชียงใหม่น้ำยังไม่ลดนี่ ใช่ไหม เฮ้ยไข่สุกไหมเนี่ย สุกแหละ มันเด้งมันแบบดึบๆ หายท่วมแล้วแต่คลองยังเต็มอยู่ อ๋อ มันก็ดีขึ้นแหละใช่ไหมล่ะ เบิ้ลมาเบิ้ลมาอะไรก่อน ทุกคนทีหลังเราว่าเราต้องต้ม สัก8 นาที7 นาทีเหมือนจะเร็วเป็นนิด หรือเราแบบว่า เออ สัก8 นาทีอะไรเงี้ยแหละ7 นาทีมันอาจจะเร็วเป็นนิด ไข่นิ่มเลย หรือ7 นาทีก็ดีแล้ว แต่ว่ามันนิ่มอย่างเงี้ย นิ่มนิ่มอย่างนี้เลยอะ <laughs> ข้างในเป็นยังไง มาเริ่มกันเลย โชะก็ให้ เออ โอเค7 นาทีละดีแล้ว อืม เรื่องกินกับไข่ต้มอร่อย พี่เกวี อืม ร้อน พี่กีวีสวัสดีค่ะ ขอบคุณใจส้มนะคะทุกคน โอ้วันนี้ใจส้มเรา947หนูไม่เกี๊ยวอยู่ขอบคุณค่ะ มีเกี๊ยวเหลือมาจากเมื่อวานแล้วก็เลยมาอุ่นแล้วก็ใส่ไข่ต้มกินเป็นยำเกี๊ยวไข่ต้ม อร่อยเลย เฮ้ยแต่ลืมไปว่า เราเคยเอาถั่วลิสยำแบบต้มยำแล้วถั่วลิสงมาอุ่นอะ แล้วอาหารเป็นพิษเลยอะ เรากำลังนึกอยู่ว่า <laughs> ฉันจะไม่เป็นไรใช่ไหมรอบนี้ ไม่เป็นไรหรอก เหมือนรอบก่อนเคยแบบว่า ถั่วลิสงเป็นพิษเหรอ ถั่วกับ อันนี้น่าจะถั่วใหม่ ไม่น่าเป็นไร สักพัก <coughs> ตอนเย็น หรือไม่ก็พรุ่งนี้อยู่โรงพยาบาลจ้า ฮาเลย ทุกคนในไลฟ์เป็นพยานได้ ฮาเลย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณลิตเติ้ลมงกุฎค่ะ ว่าอิ่มแล้วเนี่ย ขอบคุณใจส้มค่ะ หายากนะเนี่ยคนที่กินช้อนสั้นลงโซเชียลทำไมอ่ะ มันสะดวกมากเลยนะช้อนสั้นเนี่ย ชอบมาก มันสะดวกเลยแหละ พี่สตอรี่ขอบคุณค่ะ ช้อนสั้นอร่อยกว่าช้อนยาวใช่ ถูกต้อง ว่าพอแล้วอิ่ม อิ่ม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  กินก่อน ไปค่ะ ล้างจานค่ะ